Twenty-eight,
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ
Azpilicueta.
เจอกันอีกครั้งกับช่องปาล์มสามบาทห้าบาทครับวันนี้จะพาไปดูไฮไลท์เกมที่
Number four, Andreas Christensen. Number fifteen,
ลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับ
Kurt Zouma.
แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะครับ
Number three,
ยังไงฝากกด
Marcos Alonso.
Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับ
Number seven,
ก็ดู line up กันหน่อยครับ
Kante.
ทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดกุนซือมาเซโลเบียลซ่าวันนี้ใช้แพทริกแบมฟอร์ดเป็นหน้าตัวเป้า มีคาวินฟิลิปเป็นตัวตัดเกมส่วนเชลซีเนี่ยวันนี้จากแผนการเล่นเหมือนใช้พูลิซิชเป็นกองหน้านะครับแล้วก็คายฮาเวิร์สเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแหมแต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นคายฮาเวิร์สที่เล่นในลักษณะ false nine นะครับมาดูที่เชลซีจังหวะนี้ก่อนครับพูลิซิชกระชากแล้วมีโอกาสเปิดฮาเวิร์ดได้ชาร์จแต่ว่าแหมบอลสุดท้ายเหมือนไปโดนลุคไอลิงแล้วก็ไปเข้ามือเอียนแมสซีเย่นะครับ จังหวะ tap in ของพูลิซิชครับให้กับคาเวิร์สครับยิงโดยไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ลีสหลุดมาแล้วยิงตูมเข้าไปครับแม่หนึ่งศูนย์แต่ว่า ล้ำหน้าไปแล้วครับจังหวะหลุดของแพทริกแบมฟอร์ดครับ ไลแมนบอกว่าไม่ได้แดกครับจังหวะช็อตแบบนี้เนี่ยครับตัวสุดท้ายอันเดรสคริสเตนเซนก็มีใจวิวๆเหมือนกันนะครับลูกนี้ แผนการเล่นเนี่ยสุดท้ายเหมือน ยืนกองหลังเนี่ยน่าจะเป็นประการหลังสี่คนนะครับเชลซีมาใหม่ครับกองเต้ทำชิ่ง หนึ่งสอง กันแล้วสกัดเอ้าแคนดอนโดนกันเองแล้วชนคานโอ้โหเกือบลั่น แม่เกือบล่อกันเองซะแล้วครับดิเอโก้ยอเรนเต้ครับ อู้บอลชนคานเชลซีทำชิ่ง หนึ่งสองเนี่ยบอลไม่มีอะไรแล้วครับสกัดดังปักครับแล้วบอลไปกระดอนชนคานเกือบโชคดีคริสเตนเซนพลาดครับจังหวะนี้ ลีสขึ้นมาทางซ้าย ให้มาแล้วบอลย้อนหลังนิดนึง
Thank you, Stamford Bridge.
แบมฟอร์ด แล้ว
Enjoy the game.
ดูครับคลุกคลิกกันได้ยิงชนคานเฉยเมนดี้เกือบเมอครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับ แม่ถึงกับออกเนอไปเลยครับเมนดี้ ผู้คนที่ยิงเป็นไทเลอร์โรเบิร์ตครับงัดลูกนี้แล้วเมนดี้ขนาดว่าตัวยาวๆครับโดนปลายมือแล้วไปชนคานครับ โอ้เชื่อเลยครับแฟนเชลซีที่ดูอยู่ครับ เรียกว่าไม่เยี่ยวเหนียวก็เยี่ยวเล็ดนะครับลูกนี้ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับเกือบมุดเสียบใต้คานอ้าวชนคานไปคนละครั้งครับลีสกับเชลซี บอลลีสขึ้นมาครับลุกไอลิงจ่ายตรงกลางแล้วแปะบอลจังหวะเดียวพลาด ของเต้ครับโอ้นี่เติมเกมรุกสูงครับแล้วมีโอกาสได้ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ที่ยิงนี่ไม่ใช่อะไรครับโอ้ซ้ายขวาวิ่งไม่เป็นประโยชน์เลยครับไม่รู้จะให้ใครครับนี่ครับดูภาพช้าครับ อืมไม่รู้จะให้ยังไงครับฉีกออกข้างไปหมดกองเต้บอกยิงซะเลยครับ มองจากมุมนี้ก็ถือว่าพอได้ลุ้นครับยิงถ้าเป็นกองเต้นี่ถือว่ายิงได้ขนาดนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ มาอีกทีครับกองเต้ ให้กับชิเวลได้ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับอืมขยับเข้ามาเล่นตรงกลางได้ยังไงครับเป็นชิเวล บอลจากกองเต้ครับไหลมาแล้วลองปั่นดูครับแต่ว่าบอลไม่โค้งนะครับ ยิงหลบผู้เล่นของลีสครับตรงนั้นลุกไอลิง เชลซีมาใหม่ครับกองเต้ให้กับเมสันเมาส์หน้าเขตโทษระยะตรงนี้ได้ส่องแต่ว่าแม่เบาครับเมสซี่เย่ รับหลุดให้แฟนเชลซีได้ลุ้นแค่นั้นเองครับที่เหลือไม่มีอะไร เมสซี่เย่ครับนายทวารทรงผม เรียกว่าทหารเกณฑ์เลยครับแกยังเด็กอยู่ครับเมสซี่เย่ เสียตักเข้ามาในเขตโทษฮาวเวิร์ดได้ซัดลูกนี้กับเบาครับ ก็เหมือนเดิมครับต้องยืมประโยคของนักคอมมาครับให้กับเมสซี่เย่ไม่ได้แดกครับลูกนี้ ยืนตำแหน่งดีครับ ก็จบครึ่งแรกครับลีสกับเชลซียังทำอะไรกันไม่ได้เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับแต่ว่ามีโอกาสชนคานกันไปคนละครั้งนะครับ ครึ่งหลังกลับมาครับเชลซี ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ขึ้นมาใหม่ครับอาร์สปลิเกต้า ไหลทะลุตรงกลางคาเวิร์สอ้าวแล้วไปไหนครับนั่นโอ้โหหนีเฉยคาวินฟิลิปแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟครับ อู้เป็นขวาของคายฮาเวิร์สนะครับ แม้แต่ยิงตรงกลางไปหน่อยครับ อู้แต่ที่น่าน่าคิดคือคาวินฟิลิปวิ่งไปไหนครับลนครับอือหือ อู้ตรงนั้นนี่ถ้าเป็น แม่ติโมแวร์เนอร์ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับแต่แฟนเชลซีบอกไม่ต้องคิดเยอะครับแวร์เนอร์ก็ยิงไม่ต่างจากคายฮาเวิร์ดเท่าไหร่อู้เป็นขวาครับแต่ว่าไม่หนีมือเมสซี่เย่เท่าไหร่ครับลีสมาใหม่ครับจังหวะสวนกลับ อ่าครับเอาบอลลงได้แล้วมีโอกาสโยกยิงลูกนี้เบาครับสบายเมนดี้ ลูกยิงของไทเลอร์โรเบิร์ตครับมีโอกาสเยอะนะครับไทเลอร์โรเบิร์ตในเกมนี้ เป็นบอลสวนกลับของลีสครับเกมรับเชลซีเหมือนมีรอยเหมือนกันแต่หลบรูดิเกอร์ไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงเบาครับมาใหม่อีกแล้วครับตัวเดิมตัวเดียวครับเล่นอยู่ตัวเดียวเลยไทเลอร์โรเบิร์ต จะโยกผ่านคริสเตนเซนเปิดลูกนี้ได้โขกชงแล้วจับได้ยิงลูกนี้เมนดี้ครับแม่ตัวไปแล้ว นะครับแต่ใจยังอยู่มือก็ยังอยู่ครับแม่ลูกยิงของราฟินยาครับ เหมือนจะเป๋ไปแล้วนะครับผมพลิกตัวหลบอัสปริเกต้าได้ดีครับแม่แล้วลุกขึ้นมาสกัดเร็วด้วยครับ โอ้อัสปริเกต้าหลงทางไปแล้วครับเมนดี้แม่มือไวครับอย่าปล่อยให้อยู่ร้านขายของเลยครับแกขโมยของแน่ครับมือไวยิงอีกทีไม่ตรงกรอบ แม่ขวาของพูลิซิชครับวันนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับ ยิงก็เบาไปหมดครับกินข้าวกันมาหรือเปล่าครับตั้งแต่เชลซีมาใหม่ครับทางซ้ายชิเวลได้จิ้มเนี่ยครับเบาอีกแล้วครับโอ้โหอุตส่าห์เติมเกมขึ้นมาดีครับ แต่เหมือนผู้เล่นลีสก็เบียดทำให้ชิเวลยิงยากนะครับสอดขึ้นมาดีแล้วนะครับ แต่ว่าพยายามจิ้มครับเหมือนฉีดยาครับ แต่ว่าโดนผิดเหลี่ยมครับแม่เบนชิเวลช่วงนี้อย่าเพิ่งฉีดยาครับฉีดวัคซีนก่อนครับปลอดภัย รูดิเกอร์คุ้มคลั่งครับได้ซัดลูกนี้ติดไฟนิดหน่อย นะครับแม่ไม่ใช่ไม่กล้ารับครับบอลมันร้อนนานๆจะยิงสักทีครับรูดิเกอร์ ช่วงหลังพออวยก็ซัดใหญ่เลยครับดูครับนี่ลูกติดไฟ มาใหม่ครับลีสตบกลับมาได้ซัดติดบล็อกลุยส์เจมโอ้โหลูกนี้หล่อเลยครับ แม่ลูกยิงของดิโก้โยเรนเต้เข้ามาช่วยสกัด เกือบผิดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ มีเรียกว่าเสียจังหวะเหมือนกันเกมรับเชลซี ลีสครับเตะมุมเปิดมาได้โฉบเสาแรกมงไม่มีอะไรครับ ลูกไอลิงครับแบ็คขวาเติมขึ้นมามง ลูกนี้มุมมันแคบไปแล้วนะครับแล้วก็รีซเจมก็ตามประกบได้ดีนะครับ เตะมุมอีกทีครับลีสโยนเข้ามาได้โขกแต่ว่าตรงตัวเมนดี้ครับแหมเป็นจังหวะมงติดๆกันเลยครับ โรดิโก้นะครับตัวสำรองที่ลงมาแทนแพทริกแบมฟอร์ด ขนาดเรียกว่าหลงทางยังปัดมาแล้วลูกแบบนี้เมนดี้บอกสบายครับ มาใหม่ครับโอดอยสับยิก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 แล้วยิงโอ้โหจังหวะสับนี่ เรียกว่าถึงกับหลงนะครับผู้เล่นลีสครับแต่ยิงนี่เมสซี่เย่บอกสบายครับอืมจริงๆก็ไม่ได้สับหรอกครับบรรยายไปงั้นนะให้มันมันๆไว้ก่อนโอเกมจืดจืดครับ โอ้จังหวะยิงครับเมสซี่เย่บอกสบายครับวันนี้ เจ็ดแปด เซฟต้องมีครับแล้วก็จบเกมครับ บอลไม่มีอะไรเลยครับจบ ศูนย์ศูนย์ โอ้ ดีครับไม่เตะตีสามถ้าเตะตีสามนี่แฟนเชลซีแทบร้องกรี๊ดนะครับ ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบ ศูนย์ศูนย์ ครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ